ไขมันที่หน้าท้องเป็นส่วนที่ลดยากที่สุด ลดยากแล้วแถมยังเป็นไขมันสะสมได้ง่ายอีกด้วย โดยคนส่วนใหญ่มีวิธีในการลดไขมันส่วนเกินที่หน้าท้อง โดยจะมีการออกกำลังกายและก็มีการเอ็กซ์ไซส์ที่แตกต่างกันไป โดยการลดไขมันส่วนเกินที่หน้าท้องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนส่วนใหญ่ก็คือการซิทอัพนั่นเอง โดยวันนี้ช่องของผมช่อง New Strong จะมีวิธีในการลดไขมันส่วนเกินที่หน้าท้องด้วยวิธีการ Advance ขึ้นไป มันจะทำให้คุณไม่เบื่อในการออกกำลังกาย และเป็นการพัฒนาความแข็งแรงและกล้ามเนื้อของคุณอีกด้วย โดยวันนี้ผมขอนำเสนอท่า adv.tuckplanche ซึ่งท่า adv.tuckplanche เป็นท่าหนึ่งที่ช่วยในการลดไขมันกล้ามเนื้อหน้าท้องได้ดียิ่งขึ้น โดยคนส่วนใหญ่จะมองว่าวิธีการลดไขมันที่หน้าท้องจะเป็นการซิทอัพหรือการวิ่ง แต่คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณใช้กล้ามเนื้อในส่วนต่างๆของร่างกายของเราได้ครบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นขาแขน ซึ่งช่วยให้มันขยับเขยื้อนและออกแรงต้านบ้าง มันจะทำให้การเผาผลาญพลังงาน และการเผาผลาญไขมันในร่างกายของเรามันจะดียิ่งขึ้น ซึ่งมันจะส่งผลให้ไขมันในร่างกายของเราที่เป็นส่วนเกิน ส่วนที่ไม่สำคัญได้สลายหายไป โดยเฉพาะส่วนของหน้าท้องนั่นเอง แต่ก่อนอื่นก่อนที่คุณจะออกกำลังกายหรือการทำท่า adv.tuckplanche คุณต้องมีการยืดและก็มีการวอร์มกล้ามเนื้อของคุณก่อน ใช้เวลาในการวอร์มประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาทีนั่นเอง ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาทำการลดไขมันที่หน้าท้องกันเลย ขั้นตอนที่หนึ่งผมจะไม่แนะนำวิธีการวางมือนั่นเอง โดยการวางมือให้เราทำการบิดหน้าแขนของเราไปด้านหน้าอย่างนี้ แขนตรง ไม่งอแขนหรือข้อศอก ไม่ว่ามันจะหนักแค่ไหนเราห้ามบิดมือหรือบิดแขนออกไปอย่างนี้เด็ดขาด ต่อไปจะเป็นการเปิดสะบัก โดยการเปิดสะบักให้เรายืดสะบักของเราให้สุดอย่างนี้ หากคุณยังมองไม่ชัดเดี๋ยวผมจะทำให้ดูด้านข้าง เราต้องทำการเปิดสะบักของเราให้สุด สาเหตุที่เราต้องเปิดสะบักให้สุด เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีอาการปวดหลังนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งในการเปิดสะบักก็คือ หลายๆคนจะไม่มีการโฟกัสในการดันตัวขึ้น ซึ่งการเปิดสะบักนี้ก็จะเป็นการดันตัวขึ้นนั่นเอง โดยคนส่วนใหญ่จะคิดว่าการเปิดสะบักจะเป็นตัวทำให้หลังของเราโก่งนั่นเอง แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ การเปิดสะบักจะทำให้เราเนี่ยไม่มีอาการปวดหลังเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ โดยขั้นตอนที่สองของการทำก็คือการทำท่า tuckplanche ท่า tuckplanche คือการทำตัวในลักษณะของหกกบ ยืดตัวให้สุด เปิดสะบักให้สุด เหมือนที่เราได้ทำการฝึกฝนตั้งแต่ขั้นตอนแรก โดยให้คุณสังเกตว่าเราจะมีการเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราเกิดขึ้น ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ basic basic สำหรับคนส่วนใหญ่ที่สามารถทำได้นั่นเอง ในการทำท่านี้หลายๆคนอาจจะทำผิดๆ โดยที่การทำผิดๆก็คือขาของคุณจะตกลงมาข้างล่างนั่นเอง สาเหตุที่ขาของคุณตกมาด้านล่างแบบนี้ เนื่องจากคุณไม่มีการเปิดสะบักให้สุดนั่นเองนะครับ โดยวิธีการก็คือให้คุณโก่งหลัง จากนั้นคุณเปิดสะบักให้สุดดันตัวของคุณขึ้น จะทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องของคุณทำงานหนักนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนที่ advance ขึ้นกว่าเดิม โดยการทำท่า tuckplanche จากนั้นให้เราสลับขาออกมาทีละข้าง โดยส่วนใหญ่ท่านี้จะเป็นท่าที่เปรียบเสมือนการ warm up หรือการวอร์มในลักษณะของการจ็อกกิ้งนั่นเอง โดยท่าต่อไปก็จะเป็นท่าที่ advance ขึ้นมา โดยการทำท่านี้จะเป็นการใช้พลังงานของกล้ามเนื้อหน้าท้อง โดยท่านี้มันจะคล้ายกับท่า crunch หรือท่าซิทอัพ โดยตอนนี้ผมกำลังพาเพื่อนๆมาทำการซิทอัพในระดับที่ยากกว่าการที่คุณเอาหลังติดกับพื้น ขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นท่า advance ที่สมบูรณ์แบบและ perfect จะเป็นท่าที่ช่วยลดไขมันในกล้ามเนื้อหน้าท้องทำวันละ สี่ เซต เซตละ สี่สิบ วิหรือ สามสิบ วินาทีเป็นต้นไป คุณจะสังเกตได้เลยว่าเป็นท่าที่หนักและก็เป็นท่าที่ท้าทายในการพัฒนากล้ามเนื้อของคุณได้มากยิ่งขึ้น โดยการทำท่า advance tuckplanche จะเป็นท่าที่ช่วยในการลดไขมันได้ดีอีกอย่างหนึ่ง และเป็นท่าที่ช่วยให้เราไม่มีอาการปวดหลังในขณะที่เรานั่งทำงานออฟฟิศนานๆนั่นเอง คลิปนี้ขอจบการนำเสนอในการลดไขมันกล้ามเนื้อหน้าท้องเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง New Strong ด้วยนะครับ